ไหว้พระอริยะมีผลมากกว่าบูชายัญ ยังกิญจิ ยิฏฐังวะหุตังวะโลเก สังวัชรัง ยะเชถะ ปุญญเปกโข สัพพังปิตังนะจตุภาคเมติ อภิวาทนา อุชุคเตสุ เสยโย การไหว้ท่านผู้ปฏิบัติตรง ประเสริฐกว่าการบูชายัญ และการบวงสรวงใดๆในโลก ที่ผู้หวังบุญเฮ็ดอยู่ตลอดปี เพราะการบูชายัญและการบวงสรวงทั้งหมดนั้น มีค่าบ่ถึงหนึ่งในสี่ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พราหมณ์ ผู้เป็นสหายของพระสารีบุตรเถระ พราหมณ์เข้าใจว่าการเฮ็ดกุศลคือการบูชายัญ ต้องบริจาคสิ่งของมากๆ พระเถระจึงนำเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลขอให้บอกทางไปพรหมโลกแก่พราหมณ์ ทรงทราบความแล้วตรัสว่า ทานที่ท่านบูชายัญอย่างที่เขาบูชากัน ย่อมบ่ถึงแม้ส่วนที่สี่แห่งกุศลเจตนาที่เกิดขึ้นแก่ผู้ไหว้สาวกของเราด้วยจิตที่เลื่อมใส แล้วตรัสภาษิตนี้ ผู้ปฏิบัติตรงได้แก่พระอริยเจ้าทั้งหลาย การบวงสรวง เหตัง ได้แก่ทานที่ให้แก่แขก และทานที่ให้ด้วยความเชื่อกรรมและผลของกรรม บุญเป็นเหตุให้บันเทิงใจสามอย่าง อิทะโมทติ เปจะโมทติ กตปุญโญ อุภายัตถะ โมทติ โสโมทติ โสปโมทติ ทิสวากัมมวิสุทธิมัตตโน ผู้เฮ็ดบุญไว้ย่อมบันเทิงใจในโลกนี้ ตายไปแล้วก็ยังบันเทิงในโลกหน้า ชื่อว่าบันเทิงใจในโลกทั้งสอง เขาย่อมบันเทิงรื่นเริงใจ เพราะเห็นกรรมที่บริสุทธิ์ของตน ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย โดยทรงปรารภถึงธรรมิกะอุบาสก ผู้สั่งสมบุญมาตลอดชีวิต เมื่อใกล้ตาย ให้บุตรนิมนต์ภิกษุมาเทศน์ ขณะฟังเทศน์ มีเทวดาจากชั้นต่างๆ นำรถมารอรับไปยังภูมิของตนของตน อุบาสกเห็นจึงฮ้องร้องห้าม ให้ถ้าก่อนรอก่อน พ่อจักฟังธรรม ลูกคิดว่าพ่อเป็นคนหลงเพ้อ อุบาสกจึงร้องบอกให้ลูกเข้าใจ แล้วโยนมาลัยคล้องที่รถสันดุสิต ตายแล้วบังเกิดที่นั่น ภิกษุผู้เทศน์จึงเข้าเฝ้ากราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์เจ้าจึงตรัสบอกที่เกิดของอุบาสก ซึ่งได้มาด้วยความบ่ประมาท แล้วตรัสภาษิตนี้ บันเทิง เพราะบ่ได้ทำกรรมชั่วหนึ่ง ได้ทำกรรมดีหนึ่ง และได้วิบากดีหนึ่ง เหตุที่ต้องเร่งรีบทำบุญ อภิฏฐเรถะกัลยาเน ปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกรโตปุญญัง ปาปัสสมิงรมตีมโน บุคคลควรรีบเร่งทำบุญ ควรห้ามจิตจากบาป เพราะเมื่อทำบุญช้าไป ใจจะยินดีในบาป ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงปรารภถึงจูเรกสาดก พราหมณ์ผู้มีผ้าห่มผืนเดียว ต้องสลับใช้กับภรรยา คืนหนึ่งเขาไปฟังธรรม เกิดศรัทธาเอาชนะความตระหนี่ในใจ ถวายผ้าผืนเดียวนี้แก่พระพุทธเจ้า และว่าว่าเราชนะแล้ว เราชนะแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสดับแล้ว จึงให้คนสอบถาม เมื่อทรงทราบแล้ว ได้พระราชทานผ้าเป็นคู่ๆแก่เขา เขาถวายแด่พระพุทธเจ้า และเก็บไว้เพียงหนึ่งคู่ พระราชาจึงพระราชทานสิ่งของอย่างละสี่ให้เขา เช่น กหาปณะ 4,000 พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเขาถวายเร็ว จะได้สิ่งของมากกว่านี้ แล้วตรัสภาษิตนี้ บาป หมายถึงทุจริต และอกุศลจิตทั้งปวง บุญหมายถึงการให้ทาน หรือการบำเพ็ญวัตรของภิกษุ เช่น อุปัชฌายวัตร เป็นต้น